แอนวันนี yeah, <okay. S 1> ้ได้มางานค่ะระดับแบบว่าตตาม่ค่อ่ะก็ดีใจเป็นเกียรติมากนะคะแล้วก็แอนก็ทํางานกับโอมเมก้ามาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็มีงานใหญ่แล้วก็งานสําคัญก็ดีใจที่ว่าเป็นหนึ่งใน11นักแสดงที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะโอเคเลยเนะแอนเล่นแบบหอซีรีส์เขาด้วยใช่ค่ะจะได้เจอทุกทานคุยก็คงเดี๋ยวได้เจอในงานนะคะก็ถ้ามีจังหวะก็คงได้คุยกันค่ะ น่นจะสีก็ควรจ่ะเนาะซะหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะก็ก็ดีวันนี้วันนี้งานสวยมากงานยิ่งใหญ่มากค่ะลังออนที่เป็นเดนอนดาค่ะรังออนนี้เราต้องไปทำไมถ่ายไปได้เกือบ30มสิบคิวแล้วค่ะเกมรักทรยศก็เหมือนตามแบบต้นฉบับเลยต้นฉบับคือดรฟอสเตอร์ใช่ไหมคะของเกาหลีเขาก็จะเป็นแบบ เขาก็จะมีรสชาติของเขาถ้าเป็นของไทยเราก็จะไปเทียบเทียงกับของเวอร์ชั่นของดร์ฟอสเตอร์ค่ะมันมันมันจริงๆก็มีหลายฉากคือแทบจะเหมือนกับเกาหลีเลยนะคะแต่ว่ามันก็มีความรายละเอียดของแอคติ้งบางอย่างซึ่งอาจจะคนละลีลากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยสถานการณ์อะใกล้เคียงกันค่ะก็ดีค่ะยากทุกฉากเอาจริงๆคือยากทุกฉากเลยพอมาเล่นแล้วแบบ หเป็นหนังเอ้ยเป็นเป็นซีรีส์ที่เครียดมากเป็นละครที่เครียดมากคนเล่นนะคะแต่คนดูคงสนุกอะในตัวอย่างยังไม่มีนมียน้อยเลยเเออใช่ในตัวอย่าง,าง,างคือตอนนั้นที่ตัดตัวอย่างอะเป็นจังหวะที่น้องแพติเซย,ยังไม่ได้เข้าฉากเลยเราก็ยังไม่มีภาพของแพติเซยออกมาคนก็สงสัยว่าเอ้านี่ตัดออกมาแล้วเหลยเราไม่มีตัวเมียน้อยหรอก็มีค่ะเดี๋ยวโหนางต้องทําอะไรอีกเยอะแยะเลยได้เจอกันประมาณสามสี่ฉากละค่ะ แปลกดีก็แบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้กันเท่าไหรอ่อ่ะหมายถึงว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยลงรอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยากอยู่แบบร่างกายอันดาบได้หรยได้แล้วเพิ่งไปเ <c oughs> พิงพ่งไปเวิร์กช็อปด้วยกันมาในความเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปละลายพฤติกรรมมาแล้วค่ะไม,ไม่เกิดแล้ว <c oughs> <c oughs> ไม่เกิดแล้วค่ะไม่เกิดแล้วบทคือแบบเบอร์สิบมาเลยอะ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะความแบบไอเนี้ยค่ะแบบมีแบบแรงแรงหนักๆได้ถ่ายหรืยังยังไม่ได้ถ่ายเขากลัวยังแบบ ยังตกใจต่อกันอยู่ก็เลยเหมือนแบบยังไม่ให้แบบเข้าฉากนั้นอะไรเงี้ยเป็นฉากแบบทั่วไปก่อนแต่เดี๋ยวสักพักก็คงต้องมีเราเหมือนกันใช่ค่ะก็เลยแบบเอาไปเวิร์กช็อปแล้วก็ทําความคุ้นเคยทําความรู้จักกันให้ไม่เขินกันอะไรเงี้ยก็ก็เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เราดูแฟนเราดูเมียหลวมเมียหลวงเวอร์ชั่นไทยกับเวอร์ชันเวอร์น้อยเกาหลีอะไรก็อะไก็ดีค่ะเราก็ ก็อยากถามเขาเหมือนกันว่าเขารู้สึกยังไงกับการเล่นตรงนั้นเขาก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันแหละแอนว่านะคะอ๋อเป็นสัตเป็นมีดโดนใจเลยหลายคนถูกใจจริงเหรอทำไมคนส่วนใหญ่รู้สึกยังไงกับวัยสามสิบน่าจะเป็นวัยประมาณนี้อ๋อเหรอหนูก็เห็นด้วยใช่ไหมเชื่อเหอะมันไม่ได้อย่าไปคิดว่าตัวเองแก่ ไม่ได้ไม่ได้30นี่คือยังเขาเรียกว่าเต็มสาวด้วยซ้ำนะคือเหมือนแบบกําลังเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยกำลังสวยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ก็ดีใจกันทุกคนเอาไปแซวต่ออย่างเงี้ยเห็นเห็นเยอะมากที่ก็ตกใจมากอ้าวกลายเป็นกลายเป็นเรื่องเป็นราวไปก็มาแซวแแหละอะไรอย่างเงี้ยเออจริงจริงจริงอย่างที่ทุกคนบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใจกลายเป็นไอดอลไอดอลแล้วเรื่องพวกนี้พี่พี่ไม่ถอดถอยอยู่แล้วพี่ไม่ถอดถอยอยู่แล้ว อย่งไรบ้างคะค่ะต้องมีเป็นไปเลยค่ะที่มันเป็นตรฐานอ๋อไม่หรอกเราก็แค่แบบไม่มีใครมาตัดสินเราได้มันตัวเราเองถ้าเราไม่อนุญาตให้ใครมาแบบทาให้เรารู้สึกแย่มันก็ไม่มีใครทําเราแย่ได้ขอให้ใจยุ่ยเยอะแล้วก็ตามแย่ไม่อนุญาตให้ตัวเองแก่ไม่อนุญาต,ญาตค่ะจะจะพยายามทําให้แบบให้มันสตรองที่สุดอนะไรเงี้ยไอ้แก่มันคงแบบห้ามยากแต่แค่ว่าพยายามทําให้มันแบบช้าที่สุดอนะไรเงี้ยมากกว่า ไดค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่แก่มันก็มันจะไม่ยอมไงในด้านอื่นๆมันไม่ใช่แค่หน้าตาแบบว่าร่างกายเราก็ยังเที่ยวเล่นยังทําอะไรได้ตั้งเยอะแยะอะไรก็ไม่รู้จะรีบยอมไปทําไมไม่รู้จะรีบแบบยิบยอมลอมยอมรับสภาพไปทําไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หนึ่งมีมัมมนีแ่ค่ะค่ะนแบบแข่งรกพี่อย่ามีเรื่องกับพี่ <laughs> อย่ามีเรื่องกับพี่พ,พี่ขับพี่ท้าเลยสาเล่น ก็คือก็คือก็อย่หรอคะก็กแรงเราอย่างถ้าให้ต่อสู้กับคิมก็คงแพ้เพราะนางคงอึดกว่าแต่คือนางแข็งแรงกว่าแต่ว่าแต่พี่ทนกว่าแน่พี่ทนกว่าคิมแน่นอนเลยไม่เกี่ยว,วกับกาือได้กล้ามเนื้อสู้ตายอะแต่อายุนี่ไม่สู้อายุไม่สู้อายุยอมอายุยอมแพ้